โอ้ แย่ละ เกิดไหนเนี่ย
ฮะ
โอ้
<laughs> ไปอยู่ไหนน่ะ
เกิดไกลมาก จริง แบบไกลสุดๆไปเลย ไกลแบบสุดลูกหูลูกตา ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหม
ใช่อยู่ที่เดิมที่ดอกไม้
แล้ว แล้ว
สีชมพู
และอีที่เดิมที่ว่านี่ตรงไหนวะ
เราต้องเดินหากันแล้วแหละ
โอ้ my god เกิดไกลมาก ฉันจะบ้า จริงนะ แบบเดอแมนแม่งทำผิดจัดอะเตือนซะดิบดีเลยเอออย่าไปมองหน้ามันนะ นี่ไงหันหามันเลย ไอคนเตือนอะหันหน้าหาเลยว่าไม่ได้เล่นในโทรศัพท์มานานแล้ว
เฮ้ยเขามองกัน challenge ปะล่ะ challenge เดินหากัน
ฉัน challenge ทำไมเจอต้นซากุระตรงนี้วะ อย่าบอกนะ
เฮ้ย
ไม่จริงนะ ไกลกัน เอ้ยมี
แต่เราเดิน
มีรอยปักไฟ ฮะ เดี๋ยวนะ
อะ
แล้ว
ไม่มีใครปักไฟนะ
เฮ้ย
จะให้อยู่ที่เดิมหรือจะให้เดินหากัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 นะ อย่าบอกนะว่า เฮ้ย
มีคนมาเหรอ
ทำไม ทำ ทำไมถึงมีรอยปักไฟ ไม่ เออสถาสถานที่นี้มัน อย่า อย่าบอกนะ
ว่า
โอเค รู้ละ ที่นี่คือที่ไหน โอเค
ที่ไหน
ฉันเจอละ คือคุณคุโรฟังผมนะ เซิร์ฟที่ผมเปิด มันคือเซิร์ฟที่ผม save ทับ เซิร์ฟเก่าที่เคยเล่นเอาไว้ มันเลยมีบ้านเก่า
อ๋อเฮ้ยเอ้า
ใช่ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าบ้านเก่า
อะไร
มันคือซาก
อะ
ดึกดึกดำบรรพ์ที่
จากอารยธรรมของคุณนั่นแหละ
เออ มันมันเป็นซากอารยธรรมที่ผมได้สร้างเอาไว้ ซึ่ง
แล้วยังไง
จะจากใจใจใจก็อยากจะอยู่นะ ก็มาอยู่ก็ได้จริง เพราะฉะนั้นคุคุโร่ครับเอ่อที่จริงแล้วของมันไม่ตกครับ เชิญดีนายตัวเองจากความตายเลยเพื่อมา
ฮะให้ตายเหรอ
ใช่ กลับกลับมาเกิดกันแต่จะได้กลับมาที่บ้าน
ได้เดี๋ยวผมหาขึ้นที่สูงก่อนผมต่อไม้
ลงทุนขนาดนั้นเลยเลย
ใช่มันจะตายทีเดียวเลยอ้าว
เอ่อนั่นไงสมใจอยาก
ตกใจหมด
สมใจอยากแล้วจ้าเอายังเอายังยังยังเอ้ย
ยังยังยัง สูงประมาณนี้จะตายไหมเนี่ย
ไม่หรอกมั้ง
ตายเถอะ
เออ ไม่น่ามั้งไม่รู้
เอาแล้วนะ
เอาเลยฮึบ
ฮ่า
นี่ไง
เออ
นี่ไง เต็มเต็มเลย เต็มเต็มเลย
ตายแล้วค่ะ
เอ่อกด กด respawn เลยครับ เกิดไหนเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหทุ่งสวรรค์
อยู่ มาแล้วอยู่ไหนสวรรค์หน้าที่ว่านี่อยู่ส่วนไหนของสวรรค์หน้าครับ
อ้าว
เออแย่และลง ประสบประสบการณ์ผู้เล่น
อุ้ย
Minecraft เก่ากับผู้เล่น Minecraft ใหม่ ผู้เล่น Minecraft เก่ามักจะหลงทางเสมออ่ะลองวิ่งตามหาคุณรอแป๊บนึงนะครับ ฝาแฝด
ได้ขุดไม้รอ
ฝา ฝาแฝดของฉันอยู่ที่ไหนกันนะอ๋อ
ชาตินี้เราจะเจอกันไหมชิโร่
เราจะน่าจะได้เจอกันนะครับคุโรคุโรจิด้วยจริง
อ่า
คุโรคุโรจิด้วย เอ้ย หันซ้ายมา
เออ ยา
<laughs> ครับยินดีต้อนรับสู่ เวิลด์เก่าและบ้านหลังเก่าทางนี้ครับ
โย โคตร โย
ทางนี้ครับ
เจอกันแล้ว
สวยครับ
บอกแล้วเนี่ยมันคือที่ที่เดิมเลย
ทางนี้ คุณเห็น คุณเห็นอะไรตรงนั้นไหมครับ ยินดีต้อนรับสู่อนุสรณ์สถาน ยินดีต้อนรับครับ
คุณคุณ
เชิญเข้ามาข้างใน
คุณชิโร่จะเหลี่ยมนะครับ
นะครับ ผมสร้างมุราสกิเอาไว้ ของโกโจซาโตรุครับ ในกล่องของฟูมากครับ อย่าไปดูเลยครับ ปล่อยมันไปเถอะ
ว้าวอันนี้อะไรแกะ
คุณดู คุณดู คุณ คุณมาดูกล่อง กล่องเนี้ย กล่องข้างล่างเนี่ย คุณดูกล่องข้างล่างเนี่ย
โอ้ว้าว
<laughs> โอเคครับพวกเรา
ครบทุกอย่าง
พวกเราสบายแล้วครับ ตอนนี้เราได้ทำการ
ท่านผู้ชมครับ
เรา เราได้เจอบ้าน
ตัดจบ
เราได้เจอบ้านเก่านะครับ แบบเป็นความน่าเหลือเชื่อสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ทั้ง ทั้งที่สร้างใหม่แต่กลับได้เวิลด์เก่ากลับมานะครับ
เฮ้ย ที่นอนใครนะ ที่นอนใครนะสีชมพูที่นอนใครนะ
เอ่อ ชมพูของผม สีขาวของลูกสาวผม
ฮะ โอ้ my god
เอ่อ เจนครับ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่า โลเพ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เอ่ อโลเพ โลเพ อย่างนี้ไหม
ในเมื่อของปะ
ในเมื่อ ในเมื่อเราได้อันเก่ามาละ เราก็รีโนเวทไหม
ดีดีดี
อ่า ได้อ่ะ จัดไปเด้ ครับ อันนี้ผมไม่ได้โกงหรือว่าเล่นหลังไมค์นะครับ
เจ็ด
เพราะว่าผม ผมก็ไม่มีเวลาเล่นจริงๆ มันคือ world เก่าจริงๆ แต่แบบผมสร้างใหม่แล้ว แต่มัน มันคงไม่น่าเรียกว่าโกงได้หรอกมั้ง เพราะว่ามันเป็นเหตุบังเอิญ
อ่า
มันคงจะอยากให้คุณคุโระมาเห็นอดีตที่ขมขื่นของผม
อันนี้
งั้นก็ งั้นก็อันนี้ก็จะนะเป็นว่าไม่โกงแล้วกันนะ
อืม
แต่ แต่เราก็จะใช้บางอย่างเลยไม่ใช้ทั้งหมด แล้วก็เราจะไปสร้างเพิ่มเติมข้างบนกัน
ไป กัน
โอเคนะครับ
ลืมเปิดประต
แต่ตูอนเนี้ย
ออก
ข้างหน้านู้นจะไปจริงๆเหรอ
ไม่เอ้ยเดี๋ยวเรายังไม่ได้ save เอ้ยเอ้ยเรายังไม่ได้
<laughs> จะ
save
จะ จะไปจริงๆเหรอ ไม่งั้นเราจะจากที่นี่ตลอดไปนะ
นอนก่อนนอนก่อน นอนก่อน
ผมว่าได้
ฮึฮึ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ผมว่าได้เวลาแล้วล่ะ สีขาวมันมีอยู่แล้ว งั้นก็
ปิดประตูปิดประตู
เชิญครับ อ่ะ
อ๋อ
ฮะ
นี่นะ
เออ นอน
<chuckles>
เธอขวานด้วย
เฮ้ย
เอ้ย จะขึ้นมาทำไม <laughs> เธอขึ้นมาทำอะไร เดี๋ยวเราเป็นแฝดกันนะ
<laughs>
ล่าสุดผม
เขาเรียกว่าผีอำ
ผี ผีผ้าห่ม เอ้า เดี๋ยว
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
นอน นอนคนละฝั่งแล้วตื่นคนละฝั่ง ฮะ
เออนั่นสิ
ไปละ ผีหลอกวิญญาณหลอน โอเค ไอตัวข้างหน้านั้นไม่น่าไปคุยด้วยเท่าไหร่นะ
นี่ถือว่า save แล้วใช่ไหม
ใช่ save แล้ว เราจะเกิดที่นี่
ทด
เออ
อยากทดลองไหม
เออจะดีเหรอ
นู่นเลยข้างหน้านะสีเขียว
อย่าไปดีกว่า มาเด้
อุ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ให้ทั้งวันน่ะให้ทั้งวันน่ะ โอ้ <laughs> โอ้หลุมบ้านกู
หมูเต็มเลยอะคุณทำฟาร์มด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ได้ทำนะแบบหมูมาเองอะหมูมัน generate มัน spawn ไง
เอ้ยนี่คุณเอ้ยคุณปลูกอะไรเนี่ย
เอออันนั้นลูกสาวในโลผมเขาเขาสร้างไว้ให้ <laughs> ตอนกลางคืนเวลาไปหยิบ
นี่คือต้นอะไร
ไหนครับ
ต้นข้าว
ไหน ใช่มันคือข้าว มันคือ
ใช่เหรอ
ใช่ มันคือ
ไม่เหมือนข้าวเลย
มันคือข้าว มันคือข้าว
เอาทรายเยอะไหม
แต่ <coughs> เออได้ก็ดีครับ เยอะเยอะก็ดี เอามาเผื่อ
เราจะเป็นลูกมือ
ลูกมือ
ใช่
แต่ทั้งที่เราก็ต้องช่วยกันแท้ๆนะครับ
อึ๊บ แต่พอดีมันมีบ้านแล้วนะสิสวรรค์เสกมา
<laughs> สวรรค์เสกต้องใช้ต้องใช้คำว่าแบบ
อุ๊ย
สวรรค์เสกมาด้วยนะ เดี๋ยวจะเติมดินตรงนี้ให้มันเท่ากันใช้เยอะอยู่ โอเค อ้าวฝนตกเลย เหมือน เหมือนฟ้าดินจะสงสารในพวกเรา เขากำลังร้องไห้อยู่ ไม่ก็เขาอาจจะดีใจว่าเราได้มาเจอบ้านเก่าแล้ว หรือเขาอาจจะร้องไห้เพราะว่ากูไม่น่าให้พวกมึงมาเล่น world เก่าเลย พวกมึงสบายขึ้นเยอะเลย แต่
ชิโร่
ว่าไงครับ
ห้องหลงปะวะ
ครับ โอเคครับ ตามนั้น
เฮ้ย
ลาก่อนครับ
เฮ้ยมันกลางคืนแล้วนี่
มันไม่ได้นับว่ากลางคืนมันฝนตก มัน monster มันเกิดได้
ใช่
เวลาเวลาฝนตก monster จะเกิดได้ เพราะว่ามันมันจะนับ มันนับฝนตกว่ามันเป็นมันไม่ใช่กลางวัน มันเลยเกิดได้ แต่มันก็
ชิบหายแล้ว
ฟ้าแต่ฟ้ามันก็มืดๆแล้วนะมันอาจจะกลางคืนแล้ว
ชิบหายแล้ว
คุณอย่าลืมสิครับ คุณกลับมาเกิดที่นี่ เพราะคุณ save ไปแล้ว
ก็มาฟรีมาก็มาก็มา
อ่าล่าสุดตอนแรกตอนแรกหนีตอนนี้ใส่หมายความว่ายังไงกัน อ่าเรียบร้อย
ผมตุยผม
เรียบร้อยเลยโอ้
นี่อะไรไม่มีไม่มีดาบสินะนี่ทำทำทำ
<laughs> ทำดาบเลย แต่ที่จริงแล้วขวาน damage แรงกว่าดาบนะครับเพื่อไม่รู้
ถูกเรา เป็นว่า เอาจริงเหรอ
ใช่ ถ้าเทียบกันขวาน damage แรงกว่าแต่ตีช้ากว่า ดาบจะตีไวกว่า แล้วก็ระยะ
อืม
ระยะดาบจะไอ้นี่กว่า ไม่แน่ใจนะ แต่เท่าเท่าที่ใช้มาจะประมาณนั้น ขวานมันจะแบบมันจะตีแบบตัวเดียวเพียวๆอะไรเงี้ย แต่ดาบมันตีหมู่ได้ เออดาบมันก็ตีไวตีไกลกว่า หรือขวานไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าขวานหรือดาบตีไกลกว่า แต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นดาบ จะลงไปจริงๆเหรอ
แน่นอน
โอ้ อยากท้าทายสิท่าเดี๋ยวทรง แล้วก็เอ่อคลิปที่แล้วขอบคุณนะแบบมีคนคอมเมนต์บอกว่า เอ่อเสียงมันดังเกินไมค์มันเลยช็อตก็เดี๋ยวพยายามเปลี่ยนให้นะพอดี เอ่อมันก็ มากูโร่จะใช้ไมค์หรือเปล่าลืมละ ใช่ปะ
ไม่ได้ใช้
ไมค์อ่าไมค์สดเพราะเราคุยกันใน Discord
โทรศัพท์ล้วน
ใช่โทรศัพท์ล้วนๆอาจจะมีเสียงเข้านิดหน่อยก็ขออภัยแล้วก็ขอบคุณครับเดี๋ยวทางเราจะปรับปรุงให้นะครับผม
ๆมาแล้วนะมาแล้วนะผมมาแล้ว
ตามทางขึ้นก่อน สเกลสเกลสเกล พีชีพ
บึ้ม เยี่ยมเลย
โอเค
ขอไฟอ่านั่นนะ
โอ
เราจะเจ้อ
ข้างล่างข้างล่างนั่นขุมทรัพย์ชัดๆหืม
แร่ไหม ขุดก่อนแล้วกัน
มาก่อนดีกว่า
มาแล้ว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  หันหลังหันหลังมาแล้วมาแล้วคุณมาแล้วชิโร่ชิโร่
มันมันไม่ได้เล็งผมมันเล็งคุณ มันเดินมันยืนอยู่ข้างๆผมเลยเมื่อกี้ โอ้ยอะไรเต็มไปหมด
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะมันมาเรื่อยๆเว้ย
ข้างบน โอ้โอ้ โอ้ อยู่ไหนวะอยู่ตรงนู้น ตัวมันขาวมองไม่เห็น
เฮ้ยไอ้จิ๋ว
ยิงซอมบี้ยิงซอมบี้ยิงซอมบี้
เฮ้ยลูกซอมบี้ลูก
อ๋อผมแตก
ซอมบี้ลูก
อ่ะเรียบร้อยผมตายละ
เดี๋ยวเรามาใหม่
เออเออ
เฮ้ยซอมบี้ลูกเอ้ยมันมองไม่เห็น
ยินดีต้อนรับกลับ ยินดีต้อนรับกลับตายกันไม่พักเลยเว้ย อี พี นี้ ตายกันไม่หยุดเลย
ซอมบี้ลูกอะ ไปกันต่อ เราต้องเผาเหล็กก่อนไหม
ใช่เราต้องเอาเหล็กไปเผาก่อน แต่แต่
ไม่ตาย ผมยังไม่ได้ขุดมาเลย
ไม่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 คุณคุโรครับคุณอย่าลืมสิครับคุณหันหลังมา
เหล็ก
คุณเปิดไปที่กล่องข้างล่างครับ
เยี่ยม อ๋อ
เรามีทรัพย์
คุณจัดการเลย
เรามีทรัพยากรอยู่แล้วนะครับเราจะ อ่ะแล้วก็เวลาจะเผาแร่ให้มาเผาอันขวาสุดนะเพราะว่ามันจะทำให้เผาเร็วขึ้น
โอเครับทราบ
โอเค แต่สิ่งที่ผมจะทำตอนนี้นะ ถ้าไปลงสู้ๆนะครับ ในฐานะ คนสร้างบ้านขออนุญาต หาทรัพยากรสักครู่ บ้านเราจะเอาเป็นแบบไหนดีครับ ให้ผู้เล่นใหม่เป็นคนเลือกแล้วกันเดี๋ยว สร้างให้
โอ้ แล้วผู้เล่นใหม่คนนี้
<laughs> เราผู้เล่นใหม่คนนี้ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
แบบมีดีไซน์ในหัวไหมที่อยากได้อะไรอย่างงี้ สักพักคอมเมนต์
ไม่มีเลย
สักพักคอมเมนต์รัน
ว่างเปล่า
สักพักคอมเมนต์รัน เออนี่ฝาแฝดหรือแฟนครับ
เออ
ตามใจขนาดนี้
แฝดครับ
อะไรนะ
แฝด แฝดครับ ฟังดีๆครับเฮ้ยทำไมจะมืดอีกแล้วล่ะเนี่ย
มืดไวมืดไวมืดไว
มันยังไม่ได้ อี
เดี๋ยว เดี๋ยวนอน
จำได้จำได้อย่ามาหลอกกันรังผึ้งผมเข็ดละ
อ่า <laughs> เข็ดเข็ดจัดเลยแบบคลิปที่แล้วแบบ เต็มอิ่มสุดๆเลย
ตาแดงแดง
จะไว้ใจได้กา
โอ้โหมาลุมต่อยหน้าบวมหมดแล้ว
<laughs> คุณก็รีบนอนเกินโหนี่อยู่ เดี๋ยวรีบลงไป รอแป๊บ อ๋อมีคน มีคนกลละแบบไม่ไหวแล้วเขาง่วงจัด เดี๋ยวรีบไป ง่วงทั้งในเกมง่วงทั้งในชีวิตจริง
รู้ดี ใครแวบ
<laughs> คนหนึ่งถือดาบ คนหนึ่งถือขวาน เออ แล้วก็
ๆอุ๊ยจง
นอนนอนเตียงตัวเอง แต่เกิดคนละเตียงแล้วก็หันหน้ามองกัน เออ ชีวิตแม่งโสเป็นฝาแฝดจริงๆเออ
ไปกันต่อ
สู้ๆครับ แล้วให้ผู้หญิงไปลุยถ้ำส่วนผู้ชายนั่งสร้างบ้าน
ปุ้มปุ้ม
เออ ชีวิตแม่งดีดี
อุ้ยติ
ตอนนี้หิวข้าวมากอาหารหมด
เฮ้ย มันมีหน้าไม้ด้วยเหรอ
ใช่ มันมี เอ่อ มันมี เอ่อ crossbow ด้วย ใช้ยากอยู่นะ
ยังไม่คราฟมันหรอกป่ะเราลงเราไปลงดันกัน
เออ ผมจะบอกว่า
นี่คือดันเจียน
ผมจะบอกว่าเชิญครับ ผม ผมอยู่ที่นี่แหละ
ได้
เอามาจนถึง
วันนี้เราจะตายกันรัวๆนะครับ
part นี้เราจะตายกันรัวๆวาซัน
เราไม่กลัวเพราะของเราไม่ตก
เอ๊ะเอาใหญ่ละ
อุ๊ย เอ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอก คนเล่นใหม่
นู่นต้องคราวหน้า
คนเล่นใหม่เรามีสิทธิพิเศษให้ว่าเขาเพิ่งมาเล่นใหม่ จะ
อี พี หน้าเราจะปรับเป็นของตกแล้วทุกคน
เฮ้ย อี พี หน้าเลย แบบไม่เอาแบบ แพทหน้าอะไรอย่างงี้ ไม่เอา เอา อี พี หน้าเลย เออ
บ้านใครน้อง
ก็
นี่
อยู่ด้วยกันสองคน
ไม่ ทำ ทำเป็นป้อมปราการเลยมีบ้านแล้วก็มีชั้นเอ่อ เขาเรียกอะไร
แผงลอยอะ
แผงแผงลอยเลย
แผงแผงลอย
ไปเลขขายที่ไหนล่ะครับ
<laughs> แผงลอยสอง
ไม้พอไหมนะเดี๋ยวขุดให้
ไม้ ไม้ขาวอะจะไม่พอละ เดี๋ยว เดี๋ยวรอมันโตก่อน
ไม้สีขาวเหรอ
ใช่ ปลูกไว้รอบๆอยู่อะ แต่มันยังไม่โตบางอันอะ
ไม้สีขาวนี่คือเอ่อเอาไปแปรรูปแล้วหรือว่ายัง
เอ่อ ยัง
โอเคเดี๋ยวลองไปดู แต่น่าจะนอนคืนนี้ก่อน เฮ้
อุ้ยตกใจจังเลย
<laughs> เยี่ยม
เฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้วิชาชีพ
เยี่ยมมาก อะ
<laughs>
ลูกไปเดี๋ยวนี้
เจอวิชาชีพแย่งเตียง เอาแบบระบบผสมผสานไหม มันจะสวยดีนะ ผสมสีไม้ไง
ได้ ได้ต้องผสมนั่นแหละ
ระวังมันหนี
มาเนี่ย
ไหนครับ โอ้
เอาไปก่อน
โอ้ ขอบคุณครับ
ปลูกต้นตรงไหนดี
แถวๆบ้านนี่แหละ รอบๆบ้าน ลองปลูกดู ข้างนอกมันก็ไม่เป็นไร
เฮ้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะคนเหรอ
หึ
เอ้ย
คนอะไร มัน มันมีสัตว์เลี้ยงปะ
ซซอมบี้คนเอ๊ะใช่เหรอสามตัวเลย
อ๋อ อ๋อ
เออถืออะไรถือป้ายด้วย
ถือป้าย เดี๋ยวนะ เฮ้ย
มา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 ดูสิชิโนะ
เดี๋ยว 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 ถือป้าย ป้ายอะไร มีด้วยเหรอถือป้าย
เออผมไม่รู้
ป้ายหรือหน้าไม้ดูดี
มีป้ายแล้วก็มีธนูนะ
ๆ แล้ว ถอยมา มีป้ายอยู่บนหัวปะ
ใช่
เออเออถอยมา ถอยมาเดี๋ยวนี้ ถอยมาเดี๋ยวนี้ ถอยมาเดี๋ยวนี้
อ้าว ไม่ใช่ชาวบ้านเหรอ
มัน มันคือ มัน มันเรียกว่า มันจะบอกว่าไงดี มันคือชาวบ้าน มันเคยเป็นชาวบ้าน แล้วมันกลับตัวเป็นคนไม่ดี มันคือ Pillager ถ้าไปฆ่าตัวธงเราจะติด debuff Bad Omen ซึ่งเวลาเราเข้าหมู่บ้านมันจะเกิด raid ขึ้น และ raid นั้นก็จะโหดมาก เพราะฉะนั้น
มันอยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มัน
ใกล้บ้านเหรอ เออโอ้โหโอเค
เราก็นึกว่า
เห็นวิ่งมาจากทางนู้น ไม่น่าใกล้มาก ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ นอนไหม
มืดแล้วนี่นะ
นอนเลย
นอนกันเถอะ
นอน
กระโดดลงสิอะ ผมก็เลิกกดเลยไม่เป็นไร
เออ <laughs> สลับเตียงกันนอนแล้ว เราจะปิดคลิป
ผมจะไปตกปลา
โอเค ตกให้สนุกครับ
หากับข้าว
<laughs> แล้วกระดกลิ้นทำไม
<chuckles> ปลานี่คือเราไม่ได้ตกได้ปลาอย่างเดียวนะเนี่ย
ใช่ มันได้อย่างอื่นด้วย
ได้ใบใบบัวใบอะไรนั่นอะ
<laughs> ใบบัว
เขียวๆมาด้วย
ใบบัว ใบบัว ใบบัว
คุณชิโร่ทำอะไรอยู่หรอ
กำลังปักไฟแต่งไฟในบ้านอยู่ครับ ลองเข้ามาดูก็ได้ ถ้าอยากเห็น
ทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณว่าจะทำหลายชั้นก็ถ้าให้ตีก็น่าจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ก็ได้เหลือตกแต่งอีก แต่เนี้ยเอาคร่าวๆไปก่อน
ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้ว้าวว้าว
นะแล้วก็มีเดี๋ยวขึ้นชั้นสอง อันนี้เดี๋ยวทุบออกแต่ปักไว้ก่อนเดี๋ยวมอนเกิด เอาขึ้นไปแล้วเป็นชั้นสามแล้วเป็นชั้นสี่ อันนี้ขึ้นข้างล่าง ประมาณนี้ โอเคไหม
ได้
โอเค แล้วคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ก็ไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ แล้วก็ขอบคุณมากครับ คลิปแรกครับที่ลงไปครับ
อู้
อันนั้นแบบสุดยอดเลย
หู
ขอบคุณทุกคนมากแบบเป็นกำลังใจได้ดีมาก แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วย ไว้เจอกัน
บ๊ายบา
part หน้า
ย
แต่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ <laughs> ตาย
อุ้ย
ตายเลย
ตายอีกแล้วเหรอ
เออ ทำไมตอนจบมันต้องตายกันทุกคนเลยนะ
ตายคู่เลยปะ
อ้าว เอาไหมอ่ะ เอาไหม